อ๋อ ที่ว่าน้ำตกเขานรกอันนี้ ที่ว่าทางตกนครนายกอะนะ
เขาไม่เรียกเขาเราลูกเขาเรียกเหว
เขานรกนะ
นี่ถึงแล้วครับพี่น้อง
อะไร แม่ไปนั่งบังก้อน
โอ้มีหนูด้วยเนี่ย ฮะ มีหนูด้วยเนี่ย เหลือดอก
แม่ไปนั่งบังก้อนหินไปนั่งกอดกันจูบกันอยู่
ทีมงานครับ โหเพียบ บวง
กูไปกูเดินไปก็ไปเยี่ยวนี่ก็น่าไปมองดู
นี่เราแบบไปตัด 15 บาท
เอ้าตีนคนไงวะ
นี่ก็คือเดี๋ยวผมตกมาใหม่ๆ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน เดี๋ยวนรกเองไปมองดูโอ้ตีนกูถ่ายด้วยนะ
เอาแกไปเที่ยวไปเที่ยวไหน
กูเรียกไอ้กูไอ้กูวะ
ลำกันก็ลำกันเนี่ย
มันกำลังกอดกันจูบกันกูกูกู
บรรยากาศดีครับตอนเช้า
แต่มันยังไม่เห็นเลย ไปกูไปดูโอ้โหเนาะเยอะเยอะเยอะเนาะ
ไป เราชมเช้า
โอ้ย
เราชมตอนดักครับ
มากันหลายคนมาคุยเจ้าบ่ายหมอลูกสองคนเปิดปิ๊บเลย
มาดักหนูวันนี้
ทำไมที่เอา
ก็นั่นหมอ คุยก็ถ่าย คุยให้
สวัสดีครับ พรานเมย์ สายล่าครับ นำมาดักหนูครับวันนี้ เนี่ย วันนี้มาไกลครับ นครนายกครับวันนี้เดินสายไกลครับ บ่วงครับ ไปเนี่ยทางครับชมครับ เขาเกี่ยวแล้วครับรอยทางเก่าครับ นี่ครับ มีทางเก่า เนี่ย รอดูว่าจะหมานไหมครับวันนี้ ใส่กันเลยครับ เดี๋ยวรอชมผลงานครับกลางคืนเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ ไปครับ ไปใส่ต่อครับ โอ้ร้อนมากพี่น้อง แดดแรงครับ ดักยังไม่ได้พอนิดเลยครับ แดดแรงเกิน ร้อนครับคนจะเป็นลมครับ เนี่ยเหลือ โอ้ ครับ ไม่รู้เขาไปทางไหนนะครับโอ้ อยู่คนเดียวเลยครับ ทางก็ไม่ค่อยมีครับมันเก่าครับเดี๋ยว ดักสัก50จักร้อยแล้วจะย้ายแล้วครับ น่าจะคือครับ ไป รอดูเป็นไง
ใช่มีดมันไม่ใช่ลูกทุ่งเลย
ไม่ใช่ลูกทุ่งใช่ไหม ต้องเอามือปอกเอาถึงลูกทุ่ง อาหารจานเด็ดเลย บ่วงเหลือเพียบ ไม่มีที่ใส่
ไอ้มันมากอยู่แต่บอนไซแต่มัน
ไม่มีหนูจะใส่ ได้รอดมากจะตายหา
บอนกาไว้ไม่แบบว่าจะมา แต่ว่า
พันแจ็คพันแจ็ค
แก้แค้นบนนี้นะ
โอ้โหตัวมาม่า
หายไปได้หมดหนู ที่ถึงอย่างไม่ได้หรอก
มาม่าสายบัว เทพ
จะลมดูเลย
อ้าวลมไหนที่เก็บว่าเก็บมาบ่อยๆที่วันไหนวันที่วันเด็กเด็กแก่เด็กแก่ อยู่ซุ้มไหน
เขากำลังซีเรียสกิน <laughs> ตองยำ
มึงเหรอ อนาคตต่อไปจะไม่ได้มาอีกนะยิงเนี่ย
เก่งลายพรางกำลังทำกับเขา
เนี่ย
เออเดี๋ยวเก่งลายพราง
ไรพังเนี่ย
เออแต่ว่ามันไม่โกนหัววะ
อ๋อ
ต้มมาม่าห่อเดียวมันคุ้มเลย
คุ้มอะ
จองมาใส่อีกวะ
มาม่าห่อเดียวแต่ใช้บัวเพียบ เนี่ยยากระใสครับยากระใสนี่
เห็นช่อนนะ